หนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่ระยองห้างแหลมทองครับวันนี้เราจะเอานกมาโชว์กัน สามตัวไม่ยอมลง สงสัยได้กลิ่นหนาวแอร์คนก็เยอะ
นั่นแน่
เฮ้ย มานี่มาเร็ว มานี่ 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 ไม่ลงแล้ว
คิด ไม่ลงแล้ว <laughs> ทางนู้นทำลายทางนู้นกำลังจะเอามาคอบูโคปล่อยออกมา นี่อะไรนี่กะทิ เอาแล้วแองเจิลออกมาแล้วเดี๋ยวแองเจิ้ลบินในห้าง ครั้งแรกที่บินกัน มีคนเยอะๆขนาดนี้มันจะอยู่นิ่งให้ไหมล่ะเนี่ย ลุ้นละลุ้นลุ้น เอาละเอาละอ่า แองเจิ้ลอยู่ท่ามกลางคนดูเยอะๆขนาดนี้ เราจะดูซิว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหน อ่าแล้วเหยียดปีกแล้ว คนดูค่อนข้างเยอะเนี่ยคนดูเยอะเลยคนดูสนใจมากขณะที่กรงข้างๆนี่เป็น เป็นกรงนกทั่วไป ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าคนก็ชอบดูชมรมเรามากๆเลย คนเยอะมาก กะว่าแองเจิลออกมาแล้วแองเจิ้ลจะได้ร่อนแน่ๆเลยปรากฏว่าองแต่แองเจิ้ล จะไม่ร่อนแฮะแต่ก็ไม่แน่ โอ้โอ้มีนกบินไปทางนู้นเดี๋ยวไปตามนกก่อนดีกว่า คุณโต้มีนกบินไปข้างหลังตัวหนึ่งนะ นี่ไงอ๋ออยู่นี่โอเคโอเคได้ได้อ๋อ ด้วยความที่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยตาเราคงต้องจับเจ่าอยู่กับกลุ่มนกที่เราปล่อยออกมา บางทีนกเราก็ไปสรรหาที่เกาะ แต่ละคนเขาก็ตื่นตาตื่นใจนะนกมาคอของสวนปาล์มฟาร์มนก ใครนี่ใครนี่ใครนี่ใคร เรามาดูภายในบูธกันดีกว่าภายในบูธนี้เรามีอะไรให้ดูกันบ้าง สวัสดีครับคนนี้น้องแพท น้องแพททำอะไรอยู่ครับ
วันนี้เรามา
โอ้มีแบงค์สองร้อยอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
เขาให้ทอนอ่ะ
เขาให้นอนเนี่ย เดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์น้องเฟิร์นอ้าวน้องเฟิร์นหายไปไหนแล้ว อ๋อน้องเฟิร์นออกไปแล้วมาดูน้องปลาสิน้องปลาทำอะไรอยู่เอ่ย
นี่ค่ะ
นั่นแน่
ทำรายได้
ทำไรได้
ทำรายได้ เพื่ออาหารกลางวัน
นั่นแน่ มาทางนี้ใครบ้างเนี่ย
ลงเน็ตปะเนี่ย ลงเน็ตปะเนี่ย
หรอ
จะลงเน็ตปะเนี่ย
แน่นอน
ถ่ายใหม่
เอาถ่ายใหม่ด้วย
บีแอนบีเบิร์ดค่ะจำหน่ายลูกนกทุกชนิดค่ะ ติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ ห้าสามสอง
นั่นแน่โฆษณาห้าร้อยนะเนี่ยคลิปเนี้ย
หนึ่ง สี่ค่ะ ตอนนี้ยังกินเองไม่ได้นะลูก
โอ้ อันนี้กอฟฟิน
ลูกเบาๆนะคะ โอ้โหจักรจี้
ดีจังเลยกอฟฟินไม่ตื่นคนด้วย
ลูกเบาๆค่ะ
จะถามว่านก เอ่อจะ กว่าจะออกสีเนี่ยนานไหมคะ
ก็นกเหล่านี้ถ้าจะออกสีเนี่ยก็คงจะราวๆเจ็ดเดือนถึงจะผลัดขนชุดแรก
ประมาณ ถึงว่าว่ามาที่บ้านไม่เปลี่ยนสีสักที
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรา เราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับมันจะผลัดสีไปเองที่ถ้าผลัดขนชุดที่สองเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเหลืองสวยเหมือนกับนกที่โชว์อยู่ข้างนอกนี่เลยหรือว่าในกรงนี่ก็ได้ในกรงที่จะเห็นเฉพาะ
เพราะ
sun conure นะ
เพราะว่าเนี่ยแบบเนี้ย ยังเลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นสีออกสีเขียวอยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาต้องพรางตัว
ว่าก็จะมีบาง ขนบางเส้นที่เป็นออกเหลืองแล้ว
อ่าประ
แต่นี้ก็สงสัยว่ามันนานแค่ไหน
ประมาณเจ็ดเดือนครับประมาณเจ็ดเดือนใช่ครับอย่างเจ้าตัวเนี้ยบูบูเนี่ยเป็นนกพันธุ์ผสม
เนี่ยแบบเนี้ยแหละ
ผสมจันเดย่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสองปีกว่าแล้วจะสามปีแล้วแต่พอดีมันเป็นลูกผสมไงฮะจันเดย่าเนี่ยมันจะปีกสีเขียวเหมือนเหมือนในในกรงนี่เลยเห็นกรงหัวเหลืองสีเป็นปีกเขียวไหมอ่าในหัวเหลืองมันเป็นจันเดย่าเป็นพันธุ์ผสมมันก็เลยไม่เขียวไม่เหลืองสนิท แค่นั้นเอง
บ้านยังเป็นสีช่วงฝนยังเป็นสีอย่างเงี้ยทั้งนี่เลย
อ่าใช่เลยใช่เลย
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกเป็น ออกผัดขนหมดแล้วจะออกมาเป็นสีไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอานกพวกนี้ไปไว้ข้างหน้าก่อนเดี๋ยวหนูไว้ข้างหน้าไว้ให้อาหารข้างหน้าเลยก็ได้จ้าเดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าก่อน
นี่ไงเดี๋ยวไปเอาไปให้
เหล่านี้ไม่ยอมลงจากป้ายเลยเข้าใจว่าป้ายมันอยู่สูงแต่ตรงเนี้ยคอเนี่ยมันอยู่ใกล้พื้นไปหน่อยอ่ามันเลยรู้สึกอึดอัดเนาะเหลืออีกตัวหนึ่งใครเนี่ยโยโย่เหรอโย โยลูกมานี่นะ เอาละรู้ดีรู้ดีโอเคเลย อยู่ตรงนี้เนาะอยู่ตรงนี้เนาะฮะ คนดูเยอะเลยดูหนูหนูเนี่ย
พอแล้วว่างๆให้เอามือไปเล่นกับอีปลา